คนออกมาไลฟ์สดนะครับเป็นลูกค้านี่แหละก็เป็นเป็นลูกค้านะครับซึ่ง คลิปนั้น เพิ่นบอกประมาณว่าอันนี้อันนี้ต้องต้องย้อนกลับไปก่อนว่ามีคนได้ดูคลิปนั้นไหมคลิปที่แบบว่า มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับผมออกมาไลฟ์สดพูดประมาณว่า ได้จ้าง เอ่อได้มัดจำผู้ใหญ่ฟินแลนด์เจ็ดหมื่นห้า เมื่อเกือบสองปีอะไรนี่แหละเออผมผมก็ไม่รู้ผมมันมานานแล้วเนาะผมไม่ได้รับงานเอง แล้วทีเนี้ย เกิดเหตุการณ์น่าจะ มัดจำแล้วพอถึงวันไลฟ์สดแล้ว ไม่ไลฟ์ ก็คือประมาณว่าเลื่อนไปก่อนเออเลื่อนไปก่อนปุ๊บผู้จัดการก็เลยโอเคเลื่อนออกไปก่อน เลื่อนออกไปก่อนแล้วมีการตามงานตามอะไรกันนี้ก็ไม่ไม่พร้อมไลฟ์ก็เลยเป็นว่าเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด ขออนุญาตนะครับว่า เอฟ อ่าจริงๆแล้วอ่ะ การพูดคุยการเจรจาน่ะมันมีหนทางการคุยมากกว่าการมาออกคลิป ออกมาทำคลิปหนึ่ง ตีตีหัวข้อว่า โปรดใจดีกับ หนูด้วยค่ะกับพี่ด้วยจ้ะคือผมไม่เคยใจร้ายกับใคร ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไม่เคยใจร้ายกับใครไม่เคย ไม่เคยเอาเปรียบใครแต่มาทำคลิปหนึ่งหนึ่งผมเสียหายไหมเสียหายมากๆเสียหายอยู่เด้อเพราะว่าอะไร หนึ่งแหละมันถ้าเกิดเขาไปตีข่าวเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยยึดเงินแล้วก็ไม่ซื่อตรงต่อลูกค้าที่มาจ้างเรารีวิว นะครับพี่น้องซึ่งคุณจ้างเขาในราคาแสนหาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่มาจำมาเจ็ดหมื่นห้าแล้วตอนจะจะจะวันจะไลฟ์เนี่ยวันจะแสดงเนี่ยวันจะโฆษณาเนี่ย เจ้าบอกมีเงินมาเจ็ดหมื่นไอ้เจ็ดหมื่นหามันก็ไลฟ์ไม่ได้แล้วคุณก็ตอนนั้นคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ตอนเนี้ย คุณอาจจะไปเห็นแบรนด์อื่นต่างๆเขากำลังดังคุณจะได้เงินก้อนนี้ไปไลฟ์สดเพื่อจะ เพื่อจะตั้งตัว คือจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของของคุณพี่แต่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยผมเสียหายฉะนั้นแล้ว ขออนุญาต ไม่ได้คืนเงินนะครับเพราะปรึกษากับทางทีมงานแล้วว่าไม่ได้คืนเงินเลยจริงๆถ้าจะจ้างต่อต้องจ้างเต็มในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเหมือนเดิม เออ ผมไม่ฟ้องนะผมไม่ฟ้อง ผมไม่ฟ้องใครเพราะผมมาฟ้องคนบอกฟ้องคนมากไงผมขออนุญาตไม่คืนตังค์ นะครับเจ็บมัดจำไม่คืนตังค์ถ้าจะจ้างผมต่อผมยินดีผมไม่ทะเลาะกับพี่แต่ว่า ผมจะ รีวิวในต่อเมื่อในราคาเต็มคือแสนห้าราคาเดิม